สปอยหนัง ชื่อเรื่องว่าเกมรักหักหลัง พิงกวด เธอทำงานอยู่ที่ร้านนวด เธอมีสามีชื่อว่าอันคุณ เขาทำงานเป็นพนักงานเช็ดกระจกทำงานที่เดียวกันกับพิงกัว แล้ววันนี้เสี่ยวเหมยเพื่อนสนิทของเธอ ก็โดนเจ้านายไล่ออก เพราะเสี่ยวเหมยไปทำร้ายลูกค้า เสี่ยวเหมยเลยชวนพิงกัวไปดื่ม พิงกัวกลับไปทำงาน ด้วยสภาพที่เมาแทบไม่ได้สติ เธอก็เข้าไปนอนในห้องนวด แล้วเจ้านายมันก็เดินผ่านมาพอดี ด้วยความที่พิงกัวเธอนอนไม่ระวัง พิงกัวที่เมาอยู่ก็ไม่รู้เรื่องอะไร แต่แล้วความชั่วก็เข้าครอบงำ พิงกัวที่เมาแทบไม่ได้สติอยู่ เธอก็เล่นด้วย แต่พอเธอได้สติขึ้นมา เธอก็พยายามดิ้นหนี แต่ด้วยความเมา เธอก็ไม่มีแรงสู้มัน สุดท้ายเธอก็ยอมมัน แต่ระหว่างนั้น อานคุณที่ทำงานเช็ดกระจกอยู่ด้านนอกตึก เขาก็มาเห็นพอดี เจ้านายมันเลยหยุดทำ อานคุณเขาโกรธมาก เขาเข้าไปหาเจ้านาย เพื่อจะเอาเรื่องกับมัน แต่เจ้านายก็บอกให้รปภ.จับอานคุณออกไปซะก่อน พิงกัวพยายามขอโทษอานคุณ แต่อานคุณเขารับไม่ได้ เขาไล่ให้พิงกัวหนีไปจากชีวิตเขา แต่ไล่เท่าไหร่เธอก็ไม่ยอมไป พิงกัวก็นัดเจ้านายออกมาคุย เจ้านายก็บอกว่าเรื่องที่เกิดขึ้นระหว่างเรา มันก็แค่ความใคร่ของทั้งสองฝ่าย เธอเป็นคนเริ่มก่อน ทำให้พิงกัวเธอเงียบไปสักพักก่อนจะพูดขึ้นมาว่า ฉันจะไม่บอกเรื่องนี้กับใคร ถ้าหากเจ้านายไม่ไล่ฉันออกจากงาน เจ้านายก็ตอบตกลง แล้วเอาเงินให้พิงกัวเป็นค่าผิดปาก อานคุณก็ไปบอกเมียเจ้านายว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง แต่เมียเจ้านายเขาก็ชี้เธอก็บอกว่าในเมื่อสามีของฉันนอนกับเมียนาย นายก็นอนกับเมียเขาบ้างสิ พิงกัวเธอก็ไปซื้อที่ตรวจครรภ์มา เธอกลับมาก็นั่งลุ้นกับอานคุณ ปรากฏว่าขีดมันขึ้น2 ขีด เธอท้อง แต่อานคุณก็ไม่มั่นใจว่าเป็นลูกของเขาจริงๆหรือเปล่า พิงกัวเธอก็บอกว่าเธอจะไปเอาลูกออก แต่อานคุณเขาไม่ยอม เขาก็ได้มาหาเจ้านาย เพื่อบอกให้เขารู้ว่าพิงกัวท้อง เมื่อเขารู้ว่าเธอท้อง เขาก็คิดว่าอานคุณอยากได้เงินเขา เขาก็เลยไล่ให้อานคุณออกไป เจ้านายก็มารับเมีย ระหว่างขับรถกลับ เขาก็พูดว่าเขาจะรับเลี้ยงเด็กคนนั้น เมียก็พูดว่าคุณตัดสินใจไปแล้ว ฉันจะเปลี่ยนอะไรได้ 16 ปีแล้วก็เป็นอยู่แบบนี้ตลอด แล้วฉันก็ทำได้แค่ยอมรับ อานคุณกำลังทำงาน เจ้านายมันก็มาหา ทั้งสองก็เลยทำข้อตกลงกัน เจ้านายมันก็บอกว่าถ้าลูกออกมาเป็นกรุ๊ปเลือดบีนั่นแสดงว่าเป็นลูกของฉัน แล้วฉันจะจ่ายให้นายอีก100,000 หยวน แต่ถ้าลูกออกมาเป็นกรุ๊ปเลือดเอนั่นแสดงว่าเป็นลูกนายจริงๆ นายก็ไม่ต้องเสียอะไร แล้วยังจะได้ลูกอีก และวันนี้พวกเขาก็มาเซ็นสัญญากัน ตามที่ตกลงกันไว้ว่า จะให้พิงกัวมาอยู่บ้านเจ้านาย เพื่อให้ช่วยเลี้ยงลูก พอลูกเริ่มโตแล้ว พิงกัวค่อยกลับบ้านได้ พวกเขาทั้งสองก็ตกลงกันว่าจะเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน และจะดูแลผิงกัวจนกว่าจะคลอดลูก แล้วพวกเขาก็ฉลองกัน วันต่อมา เจ้านายมันก็ซื้อข้าวของเครื่องใช้เกี่ยวกับเด็กและยาบำรุงมาให้ และเอายาบำรุงให้พิงกัวกิน ต่อมา เจ้านายก็พาพิงกัวไปไหว้ อ่านคุณก็ไปด้วยนะครับ เจ้านายก็หูแนบท้องเพื่อฟังเสียงเด็กถีบท้อง เขาก็ดีใจออกหน้า เขาคิดว่าลูกถีบเขา เจ้านายก็พูดว่า ลูกถีบฉันเพราะรู้ว่าฉันเป็นพ่อ แต่อ่านคุณก็พูดว่า รู้ได้ยังไงว่าเขาเป็นลูกของนาย แต่พอเรียกอ่านคุณมาฟัง กลับไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย เจ้านายมันก็หัวเราะใส่อ่านคุณที่ลูกไม่ถีบ อ่านคุณก็พูดว่า ลูกไม่ถีบไม่ได้หมายความว่าเขาไม่ได้เป็นลูกฉัน แล้วเจ้านายมันก็ไล่ให้อ่านคุณออกไปข้างนอก เพราะเขาทำเสียงดัง อ่านคุณก็เริ่มหึงหวงผิงกัว เขาไม่พอใจกับสิ่งที่เจ้านายทำ แล้วทุกคนก็ไปทำหน้าที่ของตัวเอง จนเวลาผ่านไปหลายเดือน พิงกัวกำลังคลอดลูก อ่านคุณก็มาเฝ้าหน้าห้อง หมอก็เอากรุ๊ปเลือดให้อ่านคุณดู ปรากฏว่าเด็กกรุ๊ปเลือด A แต่อ่านคุณก็บอกให้หมอเปลี่ยนเป็นกรุ๊ปเลือด B เพราะเขาต้องการเงินจากเจ้านาย เขาไม่ต้องการลูก เขาเลยแอบเปลี่ยนกรุ๊ปเลือด ทีแรกหมอก็ไม่ยอมเปลี่ยนให้ สุดท้ายหมอก็ยอม เจ้านายก็มา เขามาถึง เขาก็รีบอุ้มเด็กทันที อ่านคุณก็ยื่นผลตรวจกรุ๊ปเลือดให้เจ้านาย ส่วนอ่านคุณก็ได้เงินตามที่ตกลงกันไว้ แล้วครอบครัวเจ้านายก็จัดเลี้ยงต้อนรับสมาชิกใหม่ อ่านคุณและพิงกัวก็อยู่ในครัว คุณนายก็เดินมาบอกพิงกัวว่าพรุ่งนี้เธอย้ายเข้ามาอยู่เลยนะ ไม่ต้องเอาอะไรมามาก พิงกัวก็กลับมาบ้านเพื่อมาเก็บเสื้อผ้า เธอก็ถามอ่านคุณว่าทำไมยังไม่เก็บเงิน อ่านคุณก็บอกว่าเงินจากการขายลูกขายเมีย ฉันอยากจะนั่งมองไปทุกวันเลย ต่อมา พิงกัวมานวดขาให้คุณนาย ระหว่างนั้นคุณนายก็พูดว่า ถ้าเธอทำให้ผู้ชายสบายใจได้ เขาจะติดกับเธอใช่ไหม เรื่องแบบนี้เธอเก่งกว่าฉันซะอีก เธอเองก็เป็นลูกผู้หญิง ควรคิดหาทางออกไว้บ้าง ไม่งั้นตอนจบเธอจะไม่ได้อะไรเลย เธอพยายามพูดให้พิงกัวอารมณ์ขึ้น แต่พิงกัวก็ทำเป็นไม่สนใจ เธอไม่ได้ตอบโต้อะไร พอทำเสร็จ พิงกัวก็รีบออกจากห้องทันที อานคุณก็มาหาลูก เขาเล่นกับลูกอยู่สักพัก แต่เจ้านายก็มาแย่งลูกไป ทำให้อานคุณไม่พอใจ อานคุณก็พูดว่าผมอยากพาพิงกัวกลับบ้าน เจ้านายก็บอกว่ายังไงก็ไม่ได้ต้องทำตามสัญญา อานคุณก็ยอมออกไป ต่อมาเจ้านายมันก็แอบดูผิงกัวอาบน้ำแต่ระหว่างนั้นเมียก็เดินมาพอดี มันก็ตีเนียนแล้วเดินหนีไป ทำให้ผิงกัวที่เพิ่งอาบน้ำเสร็จโดนคุณนายตบไปที่หน้าเธอเองก็งงว่าเธอทำอะไรผิด ต่อมาอานคุณก็บอกความจริงกับผิงกัว ว่าเด็กคนนั้นคือลูกของเขาเขาแอบเปลี่ยนกรุ๊ปเลือดแต่ผิงกัวก็ไม่เชื่อเธอคิดว่าอานคุณโกหกเพราะความหึงหวงเธอ ทำให้ทั้งสองทะเลาะกันหนัก หนักถึงขั้นอานคุณลงมือทำร้ายผิงกัว แล้วเธอก็มาแอบร้องไห้ เธอก็วิ่งไปกอดเจ้านาย เขาก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้น ผิงกัวไม่ตอบเธอเอาแต่กอดเจ้านายแล้วก็ร้องไห้ เจ้านายก็ปลอบผิงกัว วันต่อมาอานคุณเหมือนเขาคิดอะไรได้บางอย่างเขาก็ลอยตัวลงมาและแอบเข้าไปในบ้านของเจ้านาย เขาก็แอบเข้าไปในห้องของผิงกัวตอนที่เธอหลับอยู่ เขาก็แอบอุ้มเด็กขึ้นมาแล้วพาเด็กหนีออกไป แต่ผิงกัวก็ตื่นขึ้นมาพอดี เธอเลยถูกจับมัดเอาไว้ อานคุงก็พาเด็กหนีขึ้นรถไฟเพื่อหนีออกนอกเมือง ด้านเจ้านายมันก็คิดว่าผิงกัวและอานคุณร่วมมือกันขโมยเด็กแล้วขู่เอาเงินของมันในเมื่อเซ็นสัญญากันแล้วทำไมถึงทำแบบนี้ เจ้านายมันก็โทรหาตำรวจให้ตามหาเด็กโดยด่วนผิงกัวตอนนี้เธอก็เสียใจมากสภาพเธอแทบดูไม่ได้เลย ตัดภาพมาที่อานคุณกำลังพาเด็กหลบหนีแต่แล้วเขาก็มาเจอตำรวจทำให้เขาถูกจับขังทันที แล้ววันนี้ตำรวจก็มาหาเจ้านายเขาเอาผลตรวจ DNA ให้เจ้านายดูตำรวจก็บอกว่าเจ้านายคือพ่อที่แท้จริงแต่เลือดคนละกรุ๊ปทำให้เขารับไม่ได้แล้วฉีกมันออก เขาก็ไล่ตำรวจกลับไปแล้วหยิบกระดาษขึ้นมาดูอีกครั้งเขาก็ปล่อยโฮออกมา คุณนายก็มาประกันตัวอานคุณตอนนี้เขาคิดได้แล้วว่าลูกเมียสำคัญที่สุดเขาอยากได้ลูกกับเมียคืน เขาก็ได้ไปหาเจ้านายอานคุณก็บอกว่าผมต้องการลูกของผมคืนแต่เจ้านายก็ไม่ยอมเขาพูดว่าฉันรู้สึกมาตลอดว่าเขาเป็นลูกของฉันนายเอาเงินไปแล้วยกเด็กให้ฉัน แต่อานคุณเขาก็ไม่ยอมเหมือนกันเขาบอกว่าคุณไม่มีสิทธิ์เลี้ยงลูกของผมถึงคุณเป็นพ่อที่แท้จริงก็ตามคุณไม่ได้เป็นอะไรกับผิงกัว ผมต่างหากคือสามีของเธอถึงเด็กจะไม่ใช่ลูกของผมจริงๆแต่ถึงยังไงเขาก็เป็นลูกของผม และผมจะพาลูกกลับอีก3 วันถ้าคุณไม่ยอมเจอกันที่ศาลแน่ คุณนายก็เข้ามาหาผิงกัวที่ห้องทั้งสองก็มองหน้ากันอยู่สักพักแล้วก็ร้องไห้ออกมาทั้งที่ยังไม่ได้พูดอะไรกันเลยเมื่อทั้งสองจะเข้าใจความรู้สึกซึ่งกันและกัน พิงกัวมาบนดาดฟ้าเหมือนเธอจะคิดอะไรสักอย่างและตัดสินใจทำมันเธอเตรียมเงินเอาไว้เก็บเสื้อผ้าแล้วเธอก็อุ้มลูกออกไป แล้วหนังก็ตัดจบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ